ขอให้บุญตามปกปักปกป้องเราท่านทั้งหลาย ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นอันตราย แคล้วคลาดจากผองภัยที่คิดจะเบียดเบียน แต่ต้องเริ่มต้นในการสร้างบุญกุศลก่อน ก่อนที่เราจะได้รับการคุ้มครองจากบุญ ขอให้มันสร้างบุญในทุกที่ทุกสถาน กาย วาจาใจ ก็ต้องทำให้ครบทุกประการ และเมื่อเราคุ้มครองบุญ บุญจะตามคุ้มครองเราโดยธรรมชาติตามเหตุปัจจัย ขอให้บุญคุ้มครองเราเถิดทุกท่าน ขอให้มันสร้างบุญในทุกที่ทุกสมัย จะนั่งยืนเดินนอนคิดพูดทำอะไร ขอให้ได้ตั้งใจหมั่นสะสมบุญในทุกที่ทุกประการ เวลาของชีวิตเหลือไม่มากแล้ว ขอให้คลาดแคล้วอย่าคิดเกิดตายในวัฏฏะสงสาร ขอให้ตั้งจิตปรารถนา ซึ่งนิพพาน ให้ดับเย็นสิ้นกาลยาวนาน ต้องเกิดจากการดับในทุกๆขณะจิตให้ได้ในทุกๆวัน อะไรมากระทบใจ ก็ขอให้พิจารณาเป็นธรรมเถิด อย่าให้จิตบังเกิดโลภโกรธหลงในทุกสมัย พยายามให้เห็นธรรมชาติว่าอะไรอะไรก็ล้วนแต่ไม่จีรัง ขอบุญตามคุ้มครองปกป้องเราทุกท่าน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย
ขี้เกียจเป็นแมลงวัน
หมั่นสร้างบุญเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ขยันเป็นแมลงผึ้ง
และจะได้สมดังตั้งใจคำอธิษฐาน
ศรัทธาตั้งมั่นแล้วนำสุขมาให้นะคะ
อายุวัณโณสุขังพลังเทอญ
สาธุ